รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค 7 ประโยชน์กาแฟ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้มาดูเทคนิคการหกล้มจากคุณหมอพรเทพห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอคุณพ่อคุณแม่ต้องดูเรื่องนี้โรคขาดวิตามินซีในเด็กร้ายแรงแค่ไหนติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาพูดถึงมหัศจรรย์7ประโยชน์ กาแฟ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ต่อหน้าผมนี่คือกาแฟหนึ่งถ้วยนะครับ ที่มีคนถามตลอดว่ากาแฟมีประโยชน์ไหม ผมจะยืนยันเลยนะว่า ผมไม่กินกาแฟทุกวันวันละ 1-2 แก้ว แต่ตอนเป็นหนุ่มกินมากไปวันละ 5 แก้วมากไป กินแล้วมันมึนงง เพราะฉะนั้นกาแฟ 1-2 แก้วเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์มากมาย ประโยชน์อันที่แรกที่1เลย สำคัญมากที่สุดคือ คาเฟอีนที่อยู่ใน กาแฟเนี่ย จะบำรุงสมองเพราะจะไปขยายเส้นเลือดในสมอง แล้วนำพาเอาสารโดปามีนเข้าไป สารโดปามีนคือสารที่จะทำให้ เป็นเหมือนอาหารของสมอง ที่จะทำให้การเชื่อมต่อของเซลล์ต่างๆในสมองทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการกินกาแฟจึงเป็นเหมือนยาบำรุงสมองนะครับ อันที่สอง เบาหวานนี่ จะเป็นเรื่องตรงข้ามกับกาเฟอีนเลยนะครับ คือกาแฟ การกินกาแฟวันละ2แก้วเนี่ยโดยไม่ใส่น้ำตาล แล้วไม่ใส่ครีมเนี่ยจะลดโอกาสเป็นเบาหวานได้ 25-50% อันนี้มีการพิสูจน์โดยมหาวิทยาลัย ในอเมริกาหลายแห่งรวมทั้งอังกฤษด้วย พบการวิจัยว่าการกินกาแฟวันละ2แก้วโดยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมเนี่ยลดการเป็นเบาหวานได้1 ใน 4 ถึงครึ่งเลยทีเดียวนะ อันที่3กาแฟช่วยลด โรคหัวใจ ถ้ากินไม่เยอะนะฮะโรคหัวใจที่จะลดคือโรคหัวใจที่เกิดจากเส้นเลือดตีบตันหรือแตกเพราะว่าคาเฟอีนช่วยขยายเส้นเลือดแล้วมีวิตามินดีมีสารต่างๆที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลลดการอักเสบลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด อันที่ 4 กาแฟจะทำให้รู้สึกผิวหนังเต่งตึงชะลอวัยลดความแก่ลง ก็ไปข้อประโยชน์ข้อที่ 5 คือจะทำให้พอตื่นเช้ามาพอดื่มกาแฟไปมันจะกระฉับกระเฉงมีพลังสดชื่นร่างกายรู้สึกแข็งแรงและสู้งานได้ ข้อที่ 6 กาแฟช่วยลดโรคทางสมองที่สำคัญมากคืออัลไซเมอร์คือเซลล์สมองตายอย่างน้อยวันละ2แก้วนี่จะลดการเป็นพาร์กินสันสั่นข้อสุดท้ายเป็นมหัศจรรย์ของกาแฟก็คือลดโรคตับแข็งและไขมันพอกตับแต่จะต้องกินจำนวนมากพอสมควรนะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะนำเอากาเฟอีนเนี่ยมาใช้ในการเขาเรียกว่าล้างพิษดีท็อกก็จะใส่กาแฟประมาณ 1-2 ถ้วยเนี่ย สวนเข้าไปทางทวารหนักแล้วให้มันดูดซึมเข้าไปทางทวารหนักแล้วกลับเข้าไปสู่ตับทันทีนะเส้นเลือดจากลำไส้ทุกเส้นเนี่ยจะพาไปสู่ตับเขาเรียกว่าเป็นการ ดีท็อกนะเราควรจะปรึกษาแพทย์ ในโรคต่างๆที่เราเป็นอยู่นะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้กาเฟอีนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทีนี้บางคนก็มีข้อโต้แย้งว่ากินแล้วใจสั่นเป็นเพราะว่าการเต้นของหัวใจบางคนเนี่ยรับไม่ได้นะหรือบางคนกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกมันแน่นหน้าอก มันกัดกระเพาะ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องค่อยๆกินแต่ถ้าไม่ไหวกินแล้วใจสั่นการเต้นจังหวะหัวใจผิดปกติเราต้องหยุดนะครับ ครับทุกอย่างก็มีทั้งประโยชน์มีโทษนะฮะกาเฟอีนก็เช่นกัน ยังไงก็ตามพวกเราทั่วไปนี่ก็วันละ2แก้วก็จะช่วยทั้งบำรุงสมองลดเบาหวานลดมะเร็งลดโรคหัวใจชะลอวัย สดชื่นแข็งแรงกระฉับกระเฉงลดปาร์กินสันและลดอัลไซเมอร์ก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้ประโยชน์ของมันภายใต้เงื่อนไขของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยถ้าไม่เป็นไรเลยวันหนึ่งควรจะกินกาแฟดำไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลวันละ2แก้ว กำลังพอดีพอเหมาะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย QP
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงวัยค่ะ สูงวัยทรงตัวกันหกล้ม คุณหมอพรเทพมีเทคนิคและเคล็ดลับมาฝาก ไปร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมวิทยาศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ ครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า ผู้สูงอายุเนี่ยก็มักจะ มีปัญหาเรื่องหกล้มแล้วหกล้มครั้งหนึ่งเนี่ยมันเสียหายมาก
ค่ะคุณหมอ
เพราะว่ากระดูกก็จะหักแตก แล้วก็ เกิดความพิการเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิต
ค่ะ
อย่างคุณย่าผมเนี่ยอายุ80แข็งแรงมากเลย แล้วท่านก็ไปหกล้มในห้องน้ำกระดูกเชิงกราน หัก
การรักษาก็ยากด้วยนะคุณหมอ
แล้วก็ สมัยก่อนการรักษามันก็ไม่ดีสมัยเมื่อสัก 40-50 ปีก่อนนะคุณย่าก็เลยต้องเสียชีวิตเพราะว่านอนติดเตียงไปสักพักก็ปอดบวมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายน่าเสียใจมาก
ค่ะ
ผู้สูงอายุนี่ส่วนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตเพราะหกล้ม
ค่ะ
ถ้าหกล้มครั้งหนึ่งนี่เสียหายเยอะมากนะต่อเรื่องโครงสร้างกระดูกร่างกายสมองด้วยนะบาดเจ็บทั้งร่างกายมันไม่ดีเลยนะ
ผลกระทบเยอะมาก
เยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงไม่ให้เกิดการหกล้ม ก็คืออันแรกเลยก็คือเรื่องของเราจะต้องจัดเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดี
ค่ะ ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็สิ่งแวดล้อมอันแรกเลยนะคือไปที่ที่ล้มบ่อยนะมี 2-3 จุดจุดแรกคือในห้องน้ำ
ค่ะ อืม
เพราะมันมีความลื่น
ค่ะเวลาลุกเข้าห้องน้ำ
ลื่น ลื่นอันที่สองคือบันไดตกบันไดนะอันที่สามคือตามพื้นในบ้านเนี่ยแต่ว่ามันมีสเต็ป
ค่ะ อ๋อ
มีขั้นมีธรณีประตู
ต่างระดับบ้าง
สะดุดธรณีประตูล้มต่างระดับเนี่ยเป็นเรื่อง3จุดใหญ่ๆที่เราจะต้องแก้ไข
ค่ะ
ไปเริ่มต้นที่ห้องน้ำเลยนะฮะคือเราจะต้องจัดห้องน้ำเนี่ย ให้มันมีส่วนที่เปียกกับไม่เปียกให้ได้
แยกส่วนอา
แยกโซนเลยโซนที่จะอาบน้ำนี่ก็กั้นให้มันเป็น1 คูณ 1 เมตรแหละ
อืม
แล้วก็มีทางเข้าทางเดียวที่เหลือเป็นฝาหมด
ค่ะ
คือถ้าอาบน้ำแล้วมันล้มอยู่ใน ห้องในกระจกหรือว่าห้องที่ แคบ ไม่ถึง1 เมตรมันไม่มีทางที่จะล้มฟาดพื้นเลยพอล้มแล้วมันก็จะชนฝา
ศีรษะ อ๋อ
นะก็คือกั้นในส่วนที่จะอาบน้ำเนี่ยให้เป็น1 เมตรคูณ 1 เมตรกว้างยาว
ค่ะ
แล้วก็ปิดอย่าให้น้ำมันกระชอกมันข้างนอกอันนี้ต้องทำนะเป็นลำดับแรกเลยถ้าที่บ้านใดมีผู้สูงอายุต้องทำ
อืม
อันที่สองคือเราจะต้องทำยังไงให้พื้นเนี่ยมันไม่ลื่น ก็ต้องเปลี่ยนพื้นให้มันฝืด
ค่ะ อืม
แล้วการที่สามคือในห้องน้ำนี่ควรจะมีรองเท้าแตะ
ค่ะ
ไว้คู่หนึ่ง ไว้ใส่เข้าห้องน้ำที่มันเกาะพื้น รองเท้านี่ไม่แพงด้วยนะรองเท้าใส่เข้าห้องน้ำอาบน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะพื้นมันจะเกาะ ได้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปทำเป็นลำดับหนึ่งเลยนะ
อืม จุดแรกก็คือห้องน้ำ
แล้วอันที่สองคือบันไดจะต้องมีราวจับ
ค่ะ อืม
ให้ดีคือราวจับทั้งซ้ายและขวา
ค่ะ
ให้ทำสมัยไม่ควรให้ผู้สูงอายุที่เกิน80 ปีเนี่ยเดินขึ้นลงบันไดคนเดียว ควรจะมีคนคอยดูแลด้วย
อืม ค่ะ
คอยระวังภัยอันนี้คือบันไดนะทีนี้อันที่สามคือเรื่องของ
ค่ะ
พื้นต่างระดับในบ้านจะต้องไม่มีนะไม่ให้มีของวางเกะกะไม่มีสเต็ป
อืม
ธรณีประตูถอดทิ้งให้หมดแต่ว่าในประตูเนี่ย ล่างสุด ให้มีไอ้ที่ปิดแล้วขยับเขยื้อนได้นะเคยเห็นไหมเป็นยางบ้างพลาสติกบ้างแทนซะแล้วทุกครั้งเราก็ปิดประตูด้วยนะฮะแล้วสุดท้ายเลยก็คือการสิ่งแวดล้อมก็คือเราต้องทำไงให้
อืม ค่ะ อ๋อ
ผู้สูงอายุเนี่ยลุกนั่งเดินสะดวก
อืม
ก็คือต้องมีที่เกาะที่จับ
เวลาทรงตัวลุกขึ้น
จะตรงตัวรู้ แล้วโถส้วมก็ต้องโถนั่งที่พื้นพอดีนั่งแล้ว เข่าตั้งขาได้
ไม่ใช่แบบ
นั่งต่ำไปไม่ได้
ยองๆนะอืม
ยองๆไม่ได้ต้องนั่งได้เตียงโต๊ะเก้าอี้ต้องพอดีพอเหมาะความสูง
ค่ะ
ที่ลุกนั่งได้ต้องสูงเท่ากับเข่าของผู้สูงอายุอย่างน้อยหรือสูงกว่านิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ลุกนั่งสบายๆแล้วที่เขาจะลุกนั่งเนี่ยขอให้มีที่เกาะที่จับ
อืม
จะได้โหนเพราะขาจะไม่มีแรงแขนช่วยได้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วในบ้านควรจะมีไฟให้สว่างนะ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุก็ต้องในห้องนอนนี่ไฟแสงสว่างนี่สำคัญมากเพราะ กลางคืนนี่จะต้องไปเข้าห้องน้ำ1 หรือ 2 ครั้ง
คือเข้าห้องน้ำบ่อยมากใช่ไหมคะ
เพราะว่าพออายุมากแล้วกล้ามเนื้อมันทำงานไม่ดี
อืม
แล้วก็ต้องมีไฟหรี่พอลุกจากเตียงปุ๊บเปิดไฟหรี่ได้เลย
ค่ะ
เอาไฟสีไม่เอานีออนนะเอาสีแดงๆสีเหลืองๆจะได้หลับได้กลับมาแล้วจะได้หลับได้นะ
อ๋อให้มองเห็น ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะฮะอันนี้สำคัญ
อันนี้ที่คุณหมอเล่ามานี่คุณผู้ชมเองสามารถปรับได้เลยนะแต่วันนี้ที่อยากให้คุณหมอบอกคือว่าเทคนิคมันมีไหมคุณหมอ
ปรับได้เลย คือเราจะทำยังไงให้แขนขาแข็งแรง
ค่ะ
อันนั้นสิ่งแวดล้อมนี่ทีนี้ตัวท่านเองตัวผู้สูงอายุต้องทำไงให้แข็งแรงเพื่อที่ได้ช่วยเวลาเซเวลาล้มเวลาลุก
อืม ค่ะ
จะได้ไม่หกล้มถ้าร่างกายแข็งแรงขาแข็งแรงเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยล้มฮะ
ค่ะ
มันเซไปมันก็ทรงตัวอยู่ได้
ทรงตัวได้ด
มันก็จะปรับการทรงตัวได้นะ
ี ค่ะ
ก่อนจะไปท่านะ สิ่งที่จะต้องขอให้ทำทุกวันคือเดินให้ได้30นาทีทุกวัน
การเดินเดินธรรมดานี่แหละ
ติดต่อกัน เดินธรรมดาเนี่ยเดินมาเดินไปเดินไปเดินมา
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ติดต่อกันครึ่งชั่วโมงก็เดินเก็บสะสมก็ยังดีต
อื้ม
องให้เดิน
ออกกำลังกายขา
ออกกำลังกาย 30นาทีก็ประมาณ
<chuckles>
3-4,000 ก้าวอันที่1เดิน2ก็คือเราต้องไม่ อายถ้าเราคิดว่าเราทรงตัวไม่ดีต้องถือไม้เท้า
อืม
อย่าไปอายนะถ้าอายุเกิน80นี่นะถือไม้เท้าแล้วไปไหนถือไม้เท้า
ค่ะ อา
เพราะว่า3ขามันดีกว่า2ขา
ใช่เป็นอุปกรณ์เสริม
เสริมเวลาจะล้ม
อืม
ยันได้นะอันนี้ไปซื้ออุปกรณ์ไว้เลยนะไม้เท้าประจำตัว
ค่ะ
วิธีการที่จะ ทำให้ขาแข็งแรงง่ายๆเลยนะ
อะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็คือเก้าอี้นี่แหละลุกนั่งเนี่ย
อืม อ้อ
ลุก แล้วก็นั่ง ทำเงี้ยวันหนึ่ง10 ครั้งอยู่กับที่ ถ้าครั้งแรกสุดลุกนั่งด้วยตัวเองไม่ได้ก็เอามือยันเข่าไว้แล้วก้มหน้าไปนิดหนึ่ง
ออกแรงนิดหนึ่ง
ให้ลุกหนึ่งนั้น
อา
ให้ได้ ถ้าตัวตรงขึ้นยากก็โน้มหน้าไปนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้น ลง
ค่อยๆฝึก
ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปเอาวันละสัก
ค่ะ
2-3 เซตเซตละ 5 ถึง 10 ครั้งแล้วแต่
อันนี้จะช่วยให้
ช่วยกล้ามเนื้อหน้าขานี่แข็งแรง
ค่ะ
ต่อมาก็คือย่ำเท้าอยู่กับที่ถ้าเราเดินไม่เก่งนะก็ย่ำเงี้ย
อา ค่ะ
แล้วท่าต่อไปที่อยากจะขอให้ทำก็คือเรื่องการเขย่งปลายเท้าอย่างนี้ครับ
อืม อาให้คุณหมอสาธิต
เขย่งขึ้นลงเงี้ย ยก สูงขึ้นแล้วก็วางลง
ค่อยๆทำนะคะ
อันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อน่อง ที่อยู่ด้านในสุดเนี่ยมันได้ทำงาน แล้วการทรงตัวอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือท่าที่4เมื่อกี้ไปแล้วย่ำกับที่
ค่ะ
ลุกนั่ง เขย่งเท้า แล้วก็อันที่4ก็คือ เราเอื้อมมือไปไกลที่สุดไม่ให้ล้มนะฮะ เอื้อมมือไปไกลที่สุดไม่ให้ล้ม
อืม
เป็นการทรงตัวลำตัวนะฮะเนี่ย
การฝึกนะคะคุณหมอ
การฝึกทรงตัวไปหน้ายื่นไปมากที่สุดแล้วก็พยายามฝึกการทรงตัว
อ๋อ ค่ะ
ไม่ถึงให้ล้มนะ
เอาเท่าที่ได
เอาเท่าที่ได้นะ
้ ค่ะ
ยื่นไปหน้ามากๆเลยนะ
ค่ะ อา
ทำนี้สัก5 ครั้ง10ครั้งนะฮะทำได้ไหมครับทีนี้มาถึงเรื่องการทำสควอต
อ๋อ
การทำนั่งลงไม่ถึงเก้าอี้นะแล้วลุกขึ้น
จะเป็นจังหวะช้าๆนะคะ
นั่งลง ลุกขึ้น5ท่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ยกล้ามเนื้อขาและลำตัวแข็งแรงขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ต้องเดิน
เดินด้วย
วันละ30นาทีเพื่อทำให้กล้ามเนื้อ ขาและน่องนี่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าขาและน่องแข็งแรงเนี่ย ช่วยการทรงตัวเยอะมากไม่ล้มง่ายๆเลยล้มก็ไม่บาดเจ็บ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะค่อยๆชะลอการเซล้มลงนะ
อืมเก็บสะสมแล้ว
อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่เกี่ยวกับการทรงตัวทีนี้ก่อนจบมีของฝากสำหรับผู้สูงอายุนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มีมาฝากอีกเหรอคะคุณหมอ
นิดนึงครับก็คือให้ร่างกายได้ถูกแสงแดด
อืม
วันละสักครึ่งชั่วโมง
รับวิตามินด
วัดวิตามินดีจะได้สร้างกระดูก
ี ค่ะ
แล้วล้มก็หักยากนะ2ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อทำให้ร่างกายเราสดชื่น
สำคัญ
แล้วก็จะทำให้การขับถ่ายเคลื่อนไหวของเลือดลมดีนะ
ค่ะ
อันที่3ต้องฝึกหายใจลึกๆหายใจลึกๆเพื่อขยายปอดจะได้แลกเปลี่ยนออกซิเจนดีๆก็จะแข็งแรง
อ้อ ค่ะ
อันที่4ก็คือต้องรู้จักยิ้มหัวเราะ
อา
มีประโยชน์มากนะวันหน้าวันหลังจะมาคุยถึงเรื่องประโยชน์ของการยิ้มหัวเราะนะซึ่งจะทำให้
อารมณ์ดี ค่ะ
สุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงโดปามีนหลั่งมาก แล้วสุดท้ายคือต้องพยายามนอนให้พออย่างน้อยสัก
อืม
5-6 ชั่วโมงผู้สูงอายุ6 ชั่วโมงได้ยิ่งดีที่สุดนะเพราะตื่นมาจะได้สวย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้คุณหมอพรเทพพูดจากสิ่งที่คุณหมอพรเทพทำเองปฏิบัติเองได้ผลจริงก็เลยมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง 7,000 มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองห้ามพลาดเลยนะคะวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคขาดวิตามินซีในเด็กกันร่วมพูดคุยกับหมอแพทย์นะคะคุณหมอพัทยาวิชยพงศ์นายแพทย์ปฏิบัติการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครหมอแพทย์อยู่กับพี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมี่
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องนั่งอยู่หน้าจอเลยนะคะคุณแพทย์เนาะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของโรคขาดวิตามินซีนี่มันสำคัญมากเลยนะคุณหมอในเด็กค่ะ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่น ก็จะขออธิบายเรื่องความสำคัญของวิตามินซีก่อนนะคะ
ค่ะ
วิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะคะ
อืม
มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้มีภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหนังแข็งแรงแล้วก็ช่วยในเรื่องการดูดซึมธาตุเหล็กค่ะ
ค่ะ
แล้วสำคัญอย่างไรในเด็กคุณมี่เคยพบเห็นเด็กที่เลือกรับประทานอาหารไหมคะ
ใช่คุณหมอบางทีแบบเวลาเด็กๆเขาจะเขี่ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าอันไหนที่ลูกไม่ชอบก็จะเอาออกก็จะเอาสิ่งที่ลูกชอบทานเพราะว่าการที่เห็นเด็กทานได้มากๆเนี่ยพ่อแม่ก็จะมีความสุขแต่ไหนที่เด็กไม่ชอบหรือเขาไม่ชอบทานก็จะเหมือนว่าแยกออกอะไรอย่างเงี้ยเห็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เคยเห็นนะคะ
คุณหมอเจอเห็นเยอะมากเลย
ค่ะแล้วถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะเคยเห็นเด็กที่ชอบดื่มนม UHT ดื่มนมกล่องดื่มนมกล่องทั้งวันเลยค่ะแล้วก็ปฏิเสธผักผลไม้ไหมคะ
อืม มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
พวกผักใบเขียวหรือว่าผลไม้เขารู้สึกว่าเหมือน มันไม่อร่อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่เขาปฏิเสธเยอะมากเลยนะคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะหมอจะขอยกตัวอย่างนะคะเคสผู้ป่วยเด็กที่เคยรักษามานะคะเป็นเด็กน้อยอายุ5ขวบนะคะ
อืม
เขาเนี่ยชอบดื่มนมกล่องมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ยอมทานผักผลไม้เป็นเวลานานนะคะ ทีนี้มาพบแพทย์ด้วยอาการไม่ยอมเดินค่ะ
ไม่ยอมเดินอันนี้5ขวบแล้วนะคะคุณหมอ
ค่ะ 5 ขวบค่ะ น้อง
อืม
ไม่ยอมเดิน พอจะบังคับให้เดินก็จะแสดงอาการเจ็บปวดบริเวณข้อเข่าข้อสะโพก แล้วก็จะนั่ง
อ๋อ
ขาแบะอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอซักประวัติตรวจอาการร่วมเนี่ยก็จะพบว่าน้องมีอาการอ่อนเพลีย
อื
ดูซีดนะคะบวมฉุ
ม
แล้วก็ มีเลือดออกง่ายนะคะ อาการหลักที่มาเนี่ยเขาก็จะมีอาการปวดเข่านะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อดูอ่อนแรงค่ะ พอซักประวัติย้อนกลับไปน้องติดนมกล่อง
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่สามารถจะปรับพฤติกรรมให้น้องกินผักผลไม้ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้พอวินิจฉัยได้ตรงจุดว่าน้องเนี่ยเป็นโรคขาดวิตามินซีค่ะ ก็ได้ทำการรักษานะคะ แล้วก็ให้ วิตามินซีอย่างเหมาะสมนะคะ ก็น้องก็อาการดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราได้บทเรียนจากกรณีผู้ป่วยนี้อย่างไร
อืม
นะคะ ก็คืออยากจะฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ
ที่สังเกตว่าลูกมีพฤติกรรมเลือกรับประทานอาหารค่ะ ไม่ทานผักผลไม้นะคะ แล้วก็ที่พบเห็นได้บ่อยก็คือติดนมกล่อง
อืม
แล้วอิ่มแล้วก็จะไม่ทานอาหารชนิดอื่นนะคะ
ค่ะที่คุณหมอแพทย์บอกคุณผู้ชมเราต้องสังเกตลูกของเราเนาะเพราะว่าการที่หลายคนก็จะบอกว่า
ค่ะ
พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาอันนี้เข้าใจเลยนะคะสังคมปัจจุบันแต่เรื่องของอาการต่างๆคือถ้าเราทานเป็นเพื่อนเขา
ค่ะ
อาใช่ไหมคะคุณหมอคะทานเป็นเพื่อนเขาวันนี้ลูกอันนี้น่ารักตกแต่งให้สวยงามนี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
สามารถเสริมให้เด็กๆเขาอยากที่จะลองทานลองฝึกทานนี้ก็ช่วยได้นะคะ
ช่วยได้ค่ะ ส่งเสริมพฤติกรรมในเชิงบวกค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วโรคการขาดวิตามินซีเนี่ยร้ายแรงแค่ไหนคะเชิญค่ะ
ค่ะ โรคการขาดวิตามินซีเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่มีอาการเล็กน้อยจนถึงอาการรุนแรงจนถึงกระทั่งว่าเดินลำบากเจ็บปวดตามข้อเข่าข้อสะโพกเลยนะคะ หรือว่าต้องอาการเล็กน้อยก็คือมีอาการอ่อนเพลียเลือดออกตามไรฟันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็การปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็การกินสารอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็ไม่ขาดผักผลไม้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วถ้าเราป้องกันโรคขาดวิตามินซีได้ เด็กก็จะมีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมตามช่วงวัยได้ด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็สำคัญมากๆนี่คือหัวใจหลักในการที่เราจะส่งเสริมให้ลูกของเรานั้นเติบโตได้สมวัยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ช่วง1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบถ้าสงสัยหรือว่าเวลาที่เขามีอาการเจ็บป่วยไม่สบายอย่างที่คุณหมอแพทย์บอกนะคะคุณผู้ชมพาไปพบหมอเด็กนะคะ
ค่ะ
กุมารแพทย์นะคะให้คุณหมอเขาได้แนะนำเพราะทุกวันนี้นอกจากเรื่องของการเดินไปพบคุณหมอแล้วเทคโนโลยีในโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตอะไรก็มีคำแนะนำเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูรายการของเราคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ได้ความรู้และที่สำคัญสามารถไปปรับใช้ไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองสามารถแนะนำคนรอบข้างได้ด้วย
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอแพทย์มากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคขาดวิตามินซีในเด็กนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณมิ่งมากค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะว่าเรื่องของการดูแลลูกๆของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คือเราดูแลเขาวันนี้เขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงพัฒนาการเขาก็สำคัญด้วยเป็นสิ่งเล็กๆที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอแพทย์พร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากิเส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ